มายังอ่ะ
เดี๋ยวเขาจะไม่รู้ว่ารอทำเป็นแกล้งดูนาฬิกาดีกว่า กระสับกระส่ายคันนี้หรือเปล่านะ
เฮ้ย
อ้าว
เอ้ามาได้ยังไงครับเนี่ย
อ้าวออฟอ้าวกันทำไมมาขึ้นรถคันเดียวกับฉันเนี่ย
อ้าวยายกันเรียกรถมาเหมือนกัน
เราเล่นใหม่ให้มันให้มันมีความเป็นธรรมชาติกว่านี้ไหม
เอา
โอเคหนึ่งสองสาม
ว้าย
อ้าว
เอ้า
ว้ายว้ายตกใจว้าย
สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
ไม่ต้องเถียงกันครับ ถูกทั้งสามคนแล้วครับขึ้นมาเลย
ตกใจหัวใจจะวาย เอ้ายายยายเรียกรถเหรอครับ
ใช่
กันก็เรียกเหมือนกันแล้วพี่เขาบอกว่าเราไม่ต้องเถียงกันขึ้นรถคันเดียวกันไปเลย
ได้ด้วยเหรอครับ
มาได้เลยครับ
เอ้ย
ปิดไว้ใส่ไว้ ไม่ถึงแม้เขาจะหน้าตาดีดูดีแต่เราต้องรักษาระยะห่างด้วยนะ
ยายมองอะไรอยู่ครับเอ้ย
วันนี้พวกพี่ๆนะครับก็จะได้ mission แต่ละคนที่แตกต่างกันไปมีทั้งหมดสาม mission ด้วยกันนะครับ
แต่ทำไมเราถึงมีภารกิจ
คุณเป็นใครก่อน
อย่างแรกนะครับคือผมเป็นตัวแทนจากแคมเปญของ Grab X Brand ฮึบแล้วไปต่อครับ วันนี้พวกพี่ๆนะครับจะมี mission จาก Grab แล้วก็แต่ละคนเนี่ยจะได้ mission ที่แตกต่างกันไปนะครับ
ไม่เหมือนกันเหรอมีสาม
ยะ
mission เหรอ
ใช่ครับ
โอ้ mission แรกคืออะไรเหรอครับบอกผมหน่อยสิ
นี่ครับ
มีเตรียมของมาด้วยเหรอ mission แรกของเรามีชื่อว่า Happy Together นะครับออฟจะต้องใช้บริการ Just Grab และเดินทางไปยังจุดหมายที่กำหนดนั่นก็คือปั๊มน้ำมันย่านพระรามสี่ซึ่งระหว่างทางคุณป๋อมแป๋มและน้องกันเนี่ยสามารถสั่งให้ทำอะไรก็ได้ผ่านหูฟังโดยออฟจะต้องทำตามคำสั่งจึงจะผ่าน mission นี้ได้
โอเคครับ เดี๋ยวผมก็จะไปส่งพี่ออฟที่ Just Grab นะครับ ที่เรานัดกันไว้นะครับ
สวัสดีครับคุณพี่
สวัสดีครับคุณลูกค้าครับ
โอ้โห ครับผมอันดับแรกเลยมาครับ
จ้า ครับผม
เราต้องทำความสะอาดก่อน
วันนี้ก่อนใช่ครับก่อนเดินทาง่ด้วยความห่วงใยจาก Grab นะครับเพื่อความสะอาดและปลอดภัยเดี๋ยวเราไปปั๊มเอสโซพระรามสี่กันเลยนะครับ
นี ขอบคุณครับ โอเคครับ
ครับ
ระหว่างนี้เนี่ยถ้าผมเนี่ยจะทำอะไรที่มันพิเรนพิเรนผิดปกติคนอย่าว่าผมนะครับ
ไม่เป็นไรครับยินดี
ถือว่าผมขอร้อง
ยินดีครับ
Let's go
ปะปี
อยากให้ทำอะไรเอาเบาๆ
เอางี้เดี๋ยวถ้าสมมุติว่ามันมีแบบติดไฟแดงอ่ะปอปีก็เปิดประตูแล้วก็ไปกระโดดตบสักอ่ะสิบทีถ้าทันสิบทีอ่ะ
อ่า
จอดยัง
เพิ่งจอด
หน้ารถโดดหน้ารถโดดหน้ารถแก๊ป
ลงเลยนะ
โอเค อุ้ยลงแล้ว
นะให้ได้ยินเลยนะโดม
กระโดดตบกระโดดตบ สามสี่ห้าหก
นับด้วย
เจ็ดแปด
นั้นไม่ได้กระโดดเลยฉันเห็นอยู่นะ
เก้าสิบ ฉันฉันฉันกระโดดครบแล้วสิบที
อันเมื่อกี้เธอไม่ได้กระโดดเลยอะจุมพล
พวกคุณเนี่ยไม่ได้ตั้งใจมอง
อ่ะถือว่าผ่านถือว่าผ่าน
ขอบคุณครับ
ต่อไปเดี๋ยวเอาง่ายๆเดี๋ยวปะปีก็ สอนพี่แก๊ปเนี่ยร้องเพลงแล้วกันร้องเพลงเราอ่ะปะปีไม่รักไม่ลง
โอเค ได้
แต่พอสอนเสร็จต้องให้พี่เขาร้องคนเดียวให้ได้นะ
คุณพี่ครับคุณพี่เคยร้องเพลงเอ้ยเคยฟังเพลงไม่รักไม่ลงไหมครับ
เคยเคยฟัง
เคยฟังเหรอ
ใช่ ลูกค้าขอ
ลูกค้าขอเองเลยเหรอครับแต่ผมจะสอนร้องแล้วเดี๋ยวคุณพี่ต้องร้องให้ได้
ขอเราเรา
ไม่รักไม่ต้องมาลงไม่ต้องมาลงกับฉัน
ก็ฉัน
เอามันนางมันเลยครับ
มันมันแรงๆนะครับ
ไม่ต้องยิ้มไม่ต้องหันไม่ต้องมองได้ปะต้องออกท่าทางด้วยครับ
ไม่ตรงนั้นไม่ตรงนั้น มีใส่ mini heart อย่างเดียว
เอ้ย mini heart ก็ได้ครับมาไม่ให้ฉันรักก็ไม่ต้องน่า
มา ให้ รักไม่ต้องน่ารัก
รั กทำหน้าแบบนี้ไม่รักไม่ลงหรอกยากเลย
คนไม่ใช่ผักได้ไปแล้วห้ามทำสลัด จะรักเธอจนหยุด
ปะปีโอเคพอให้ให้พี่เขาร้องได้แล้วปะปีพอ
มา
มาให้ฉันรักไม่ต้องน่ารัก แต่ ฉันไม่ใช่ผักจับนักจะสลัด ทำใช่ไหม
อ๋อ
ผ่านไหม mission นี้ผ่านไหม
น้องกัน
ผ่าน
เลิศ
โอ้ขอบคุณครับ
เธอต้องปรึกษาปัญหาความรักกับพี่ Grab แท็กซี่เรื่องคือเธอมีน้องที่สนิทมากอยู่หนึ่งคนทำงานด้วยกันบ่อยๆแล้วก็ขึ้นคอนเสิร์ตอะไรด้วยกันก็คือบ่อยๆเหมือนจะเริ่มมีใจจริงๆแล้วทำอย่างไรดีครับ
คุณพี่ครับผมเนี่ยมีน้องที่สนิทหนึ่งคนทำงานด้วยกันทุกวันขึ้นคอนเสิร์ตด้วยกันทำนู่นทำนี่ด้วยกันทุกวันผมเหมือนแบบจะมีความรู้สึกดีๆให้เขาอะไรอย่างเงี้ยครับ ทำยังไงดีอะยังไงดี
ดอกไม้ไปให้ดีไหม
ผมว่าเขาไม่น่าชอบดอกไม้อะสิเขาชอบช้อปปิ้งครับคุณพี่
เราก็ทำบัตรเครดิตให้น้องเลย
ทำบัตรเครดิตให้เขาเหรอครับ
ดีเลย
อุ้ยนี่สายเปย์ทำบัตรเครดิตให้เขา
ทำอะไรนะทำอะไรนะ
ได้ไหมอันนี้ mission นี้ผ่านไหม
โอเคผ่าน
เลิศ
แล้วเธอก็ไปทำบัตรเครดิตให้น้องเขาจริงๆด้วยได้แล้ว
โอ้โหเป็นยังไง
สวัสดีค่ะคุณพี่ร้องเพลงเพราะมากเลย
สวัสดีครับ ขอบคุณมากครับ
เป็นใครลูกลูกค้าคนนี้ผู้โดยสารท่านนี้
ครับ อ๋อน่ารักมากครับ
นะฮะ
ใจดีด้วยให้ทิปด้วยนะครับเมื่อกี้
จริงเหรอฮะ
ค่ารถห้าร้อยให้ติ๊บไปหมื่นสอง
แต่ โอ้โหแต่จริงคุณพี่ตินี่ก็น่ารักนะอันนี้ที่ทาง Grab เขาเขาจะ train ให้กับ driver ทุกท่านใช่ไหมฮะ
ให้ให้เราครับให้เราอบรมการให้บริการการพูดการแต่งกายการดูแลรักษาความสะอาดแล้วก็การส่งมอบความสุขให้กับลูกค้า
อ๋อ และก็
<laughs> ระหว่างเดินทาง
แต่ละ อ่าทางนี้และทางนั้นนะคะถือว่าถือว่าพี่ตีทำให้ผู้โดยสาร
ครับ
Grab อย่างออฟจุมพลเนี่ยมีความ happy ตลอดเส้นทางนะคะ
ครับผม ครับผม
อืม
เพราะฉะนั้นวันนี้เนี่ย Grab นะคะร่วมกับแบรนด์ซุปไก่สกัดนะคะก็ขอมอบแบรนด์ซุปไก่สกัดนะคะห้าใบั
อ๋อขอบคุณคร บ
เพิ่มพลังใจกันตลอดเส้นทางเลย
ครับผมขอบคุณมากคร
เยี่ยมเลยเยี่ยม
นะคะ
ับ
เลย
ขอบคุณ
ขอบคุณ
ขอบคุณนะ
พี่ตีนะขอบคุณคร
มากครั
ครับขอบคุณที่มา
ับ
บ
ส่งนะคร
ขอบคุณมากคัรับ
บ
อ่ะเห็นว่าเป็นอันแรกเลยยอมๆไปก่อนให้ผ่านไปได้
โอเค
ขอบคุณครับ
แต่ว่าเมื่อกี้พี่แก๊ปเขาบอกว่าให้บัตรเครดิตก็ปะปีก็ต้องไปทำบัตรเครดิตให้กันหนึ่งใบ
ฮะ เขาแค่แนะนำเขาแค่
<laughs> แบบหน้าสั่นเนาะเมื่อกี้
ฮะ เขาให้แนะนำเฉยๆ
อ่าต่อไปนะครับเป็นภารกิจที่สองนะครับสำหรับน้องกันครับ
ภารกิจของกันนะครับนั่นก็คือการปะทะแก๊ปมาร์ทกันนะครับต้องแข่งกับพี่แก๊ปนะครับตามหาวัตถุดิบลับห้าอย่างที่ห้างดองกี้ภายในเวลาห้านาทีใครได้วัตถุดิบที่มีคุณภาพและครบก่อนเป็นผู้ชนะโอ้โห ยายครับและแก๊ปมาร์ทนี่คืออะไรครับ
GrabMart เนี่ยเขาจะเป็นบริการการซื้อข้าวของแล้วก็ของสดในซูเปอร์มาร์เก็ตหรือร้านสะดวกซื้อสั่งซื้อผ่านแอปพลิเคชันได้เลยทาง
อืม
Grab เขาก็จะไป เลือกวัตถุดิบเลือกข้าวของในซูเปอร์มาร์เก็ตให้กับเราโดยที่เราไม่ต้องออกจากบ้านพี่
อ่า
Grab เขาก็จะเลือกให้อย่างมือโปรแล้วก็ส่งถึงบ้านเราเลย
สวัสดีคร
สวัสัดี
บ
สวัสดีครับ
ค่ะสวัสดีค่ะสวัสดีค่ะคุณอะไรคะ
ชื่อกรดครับ
คุณกรบ
คุณกรด
ครับผม
แต่ว่าวันนี้เนี่ยกันต้องมีทำ mission กับพี่แก๊ปด้วย
ดิฉันว่ามันเป็นตีนไก่ค่ะ
แอปเปิลเขียว
ไม่แอปเปิลมันต้องกลมดิอันนี้มันไม่กลมอ่ะ
หลอกคนอื่นอยู่ ไม้พรองตามข้าพเจ้ามา
บอกเลยว่ามั่นใจมากๆ
ผมรู้หมดเลย หนึ่งถึงห้า มีอะไรบ้าง
อ่ะเรียบร้อยแล้วนะคะเดี๋ยวเราจะไปทำภารกิจ mission นี้ของน้องกันกันที่ซุปเปอร์มาร์เก็ตข้างล่างน้องกันจะต้องแข่งกับคุณ GrabMart นะทางเราสองคน
จะเป็นตัวป่วนของพวกคุณสองคน
ถ้าพร้อมแล้วมีเวลาให้ทั้งหมดห้านาทีไปเลย
ไป
เนี่ยมันยาวอ่ะนี่ไงปะปีมันแข็งๆแบบเนี้ยแหละ
เออเหมือนกัน แล้วก็ได้แล้วนี่ไง ได้แล้วนี่ไง
ใช่เลยครับ อันนี้ใช่เลย
แต่ว่าร้านนี้แบบสั้นแต่ว่าอันนี้มัน
กันนี่ไง อันนี้ด้วย อันนี้ด้วย นี่มะเขือเทศนี่ไง อันนี้แหละ
มันกลมๆเหมือนกันเนี่ย
ไม่แต่หัวมันไม่ได้เป็นอย่างนี้จำได้ หัวมันจะเป็นแบบหลายๆชี่หลายๆชี่
อ่ะงั้นเอาอันนี้
จะเป็นตัวป่วย ตัวป่วย ตัวป่วย
อย่างแซลมอนนี่ถ้าเกิดจะเลือกเวลาเลือกให้ลูกค้าต้องเลือกแบบให้มีลักษณะยังไง
ครับเนื้อแซลมอนที่ดีนะครับเนื้อจะต้องใสนะครับที่สำคัญนะครับพอเรากดลงไปเนี่ยเนื้อจะไม่บุ๋มนะครับเนื้อต้องเด้ง
เนื้อหมูอ่ะเนื้อหมูอยู่ตรงนู้นนี่เปล่าไม่รู้เหมือนกันนะไม่แน่ใจ
เอาอันนี้ละกัน
แบบเนี้ยเมื่อกี้จับประมาณเนี้ย ไซส์ประมาณเนี้ย
ใช่แหละเพราะว่ายายมายืนตรงนี้เมื่อกี้เดินผ่าน อ่าเสร็จแล้ว
โอ้ ย
มะเขือเทศที่ดีนี่ผิวมันต้องเต่งถูกไหมคุณ
ถูกต้องครับผมแล้วก็ไม่มีรอยเหี่ยวนะครับแล้วก็ไม่มีจุดไม่มีจ้ำที่เป็นรอยนะครับเนื้อหมูคุณภาพดีนะครับต้องมีสีชมพูนะครับตรงมันเนี่ยนะครับจะต้องเป็นสีขาวนะครับไม่มีจุดสีเขียวนะครับแล้วก็ไม่มีขนด้วยนะครับถึงจะเป็นเนื้อหมูคุณภาพดีเราไปคิดตังค์กันครับเราไปคิดตังค์กันครับเราไปคิดตังค์กันครับ
ไปจ้าไปจ้า
มั่นใจมากๆว่าเราต้องชนะ
ใช่แล้วเราเร็วด้วย
งั้นเรามาดูของกันเลยดีกว่าว่าแต่ละคนหยิบอะไรกันมาบ้าง
ได้
ได้ค่ะ
ได้ครับ
อ่าชิ้นแรก
แซลมอน fillet ค่ะ
แซลมอนเหมือนกันครับ
ชิ้นที่สองนั่นก็คือ plum tomato อย่างที่สาม
อย่างที่สาม
ต้นหอมญี่ปุ่น
ครับ
ใช่วิธีการเลือกต้นหอมนี่ต้องเลือกยังไงครับ
ลำต้นจะต้องอวบน้ำอย่างนี้นะครับแล้วก็ที่สำคัญนะครับตรงส่วนใบตรงนี้จะต้องไม่ช้ำไม่เหี่ยวด้วยนะครับถึงจะเป็นต้นหอมที่มีคุณภาพครับ
เราก็ไม่นะ
ไม่เหลือนี่ ช้ำอวบมากแต่ใบช้ำอ่ะมันยังเหลืองๆด้วย
ชิ้นที่สี่ที่เราดมนะคะ เฮ้ยมันมีความแตกต่างกันเกิดขึ้นน่ะเราซื้อหมูสามชั้นมา
ถูกต้องครับผม
ครับ
แต่ว่าของทีมคู่จิ้น
เป็นคุโรบุตะ ที่เป็นสามชั้น
งั้นเราเอามาดูดีกว่าครับ
แผ่นเราบางกว่ากันมากจ้ะ ว้ายแผ่นบางจังเลยอะค่ะ อันนี้นะเธออ่ะถ้าเป็นหมูแบบชิ้นอย่างนี้เธอจะเอาไปทำอะไร
ต้มชาบู
ถูกต้องเอาไปต้มชาบู ของเรานั้นซื้อหมูสามชั้นสำหรับ ชาบู
ชาบู
ของน้องกันเขียนว่า
สำ
สำหรับย่าง
เพราะฉะนั้น
หรอน่าจะเลยอะชิ้นสุดท้ายแล้ว
หัวไชเท้า
เฉลยนะคะใช้มือค่ะ
ไม่ใช่เท้า
เย้
เก่งมากโอ้โหแบบนี้ผมต้องใช้บริการ GrabMart บ่อยๆแล้วนะครับเพราะว่าเลือกของที่มีคุณภาพมากๆ
Grab จะเน้นย้ำเสมอนะครับเรื่องวัตถุดิบที่ดีมีคุณภาพสดใหม่ส่งถึงมือทุกคนครับ
โอ้โห วันนี้ต้องขอบคุณน้องกรดด้วยนะคะซึ่งจริงๆแล้วเนี่ยการทำงานในส่วนของ Grab Mart เนี่ยจะต้องใช้ทั้งสมองทักษะการจดจำใช่ไหมแล้วก็ยังต้องใช้แรงวันนี้นะคะ Grab แล้วก็แบรนด์ซุปไก่สกัดนะคะก็เลยมีแบรนด์ซุปไก่สกัดนะคะมามอบให้กับคุณกรดด้วยนะคะไปเพิ่มพลังฮึบเลยนะคะ
ยินดีด้วยครับ
พี่ๆเป็นไงบ้างครับสนุกไหมครับ
สนุกมาก
แต่ว่าแพ้
แพ้เพราะว่าเราเลือกของสดเท่าพี่ Grab Mart ไม่ได้
ใช่แล้วเขาเก่งกว่า
แล้วก็ mission ที่สามนะครับ
โอ้นี่แหละ
ของยายนะครับ
อ่านเป็น character ดีกว่าเร็ว
ขอเป็นพี่แยมถาปนี
อ๋อ ค่ะคุณกิติคะมีจะได้สารสำหรับ Grab Food นะคะ จะเป็นให้ผมแบบตามติดชีวิต Grab Food ที่ Grab Kitchen โดยมีข้อแม้คือต้องอ้อนขอซ้อนท้ายพี่ partner คนขับนะคะที่อยู่บริเวณนั้น เพื่อไปส่งอาหารให้ถึงมือลูกค้าค่ะคุณกิติคะ
อ๋อ ยายครับเวลายายจะเลือก Grab คนหนึ่งเนี่ยยายจะเลือกยังไงครับ
ใครมาก่อนก็ถือว่าได้ก่อน
คนนั้นได้ไปอื
เพราะว่านี่คือของที่เขาต้องแย่งชิง
ม
โอเค แล้วตอนนี้นะครับเราก็ถึงหน้า Grab Kitchen แล้วนะครับ อย่างที่ยายบอกว่ายายเนี่ยจะเจอ
ใช่
Grab คนไหนคนแรก และเขาจะไปด้วยกันกับเขาเลย
โอเค
ฉันสุ่มเลยนะ อ้าวเธอ
โอ้ก็สรุปก็เอาคนนี้เลยใช่ไหม
เธอชื่ออะไรนะจ๊ะ
ชื่อพีครับ
อ่ะ มารับออเดอร์อะไรครับตอนนี้
อ๋อวันนี้มารับผัดไทยครับเดี๋ยวน่าจิกสักพักหนึ่ง
คือตรงเนี้ยตรง Grab Kitchen อันเนี้ยมันคือมันรวมร้านดังๆ
ใช่ครับจะเป็นศูนย์รวมร้านอาหารดังเลยครับ
วันเนี้ยสิ่งที่เราต้องเป็นชื่อของคุณยาย
ครับ
แล้วออเดอร์จะเป็นอะไรหรือว่าออเดอร์อยู่ตรงไหน เวต้องตามไปด้วยไปถือช่วยหิ้วให้ก็ได้
ใช่
เอาวันนี้พี่ป๋อมแป๋มอ๋อออเดอร์มาพอดีแล้วเดี๋ยวผม
อ๋ออ๋อ
รอ
รีบไปรับก่อนนะครับ
เออไปเอาออเดอร์ก่อนเลยไปเอาออเดอร์ก่อนเลย
เอาไปไปเอาก่อน
ไปเลยไหมไปเลย
ดี
ไปต้องไปแล้วครับต้องไปแล้ว
ไหม ไปเลยไหม
แล้วเวลาเราไปกับเธอ
ใช่
โอ้ย
อะไรล้างมือแล้วเราถือเราถือถุงให้เธอได้แล้ว
ได้ ได้ตอนได้ใช่ไหมครับเนี่ยได้
ตอนได้ตอนได้แต่ก่อนนั่งแบบผู้หญิงได้ปะ
แต่เราสองคนนั่งรถตู้
สบาย นั่งรถอะไรก็ได้เลย <laughs> ดูเดี๋ยวดูดูดูเอาจริงๆภารกิจเขาอาจจะเป็นภารกิจที่หนักสุดก็ได้นะ
จริง
อาจจะหนักกว่าฉันก็ได้นะ
เธอเคยไปส่งแบบไกลสุดที่เท่าไหร่อ่ะ
โอ้ไปแถวบางกะปิเลยครับตั้งต้นอยู่หัวลำโพงครับพี่แล้ว
ได้แล้ว
ทำไมทำไมมาตรงนี้
ฉันก็ไม่รู้ว่า
เขาบอกผมมากระสัน
เอ้ยนี่แหละอันนี้มักกะสัน
โอ้ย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 ได้ไงได้ไงถึงแล้ว
เออเออ ปีปีแล้วใครเขามานัดส่งของกันตรงนี้บ้านสักหลังก็ไม่มี
นั่นน่ะสิกูเห็นแต่ทุ่งหญ้าเนี่ยเฮ้ยหรือว่าเขาปักหมุดผิดวะ
ไม่รู้อะ ใช่กันเคยเห็นว่าเคยมีคนปักหมุดผิดเยอะอยู่นะ
แต่ว่าตอนเนี้ยผมว่าไม่ใช่แล้วครับเดี๋ยวยังไงเดี๋ยวผมลองเช็คกับลูกค้าก่อนนะครับว่าตรงไหน
อ้าว เธอลวงฉันมาทำไม่ดีมิลายหรือเปล่าอ่ะ ช่วยด้วยค่ะ ช่วยด้วย
<laughs> ฉันมาทำอะไรที่นี่
ยาย
รถเป็นอะไรไม่รู้สตาร์ทไม่ติดเกิดอะไรขึ้นนะ
เหมือนเหมือนลูกค้าจะปักหมุดผิดครับเดี๋ยวยังไงผมลองโทรหาหาลูกค้าก่อนนะครับ
อ๋อปักหมุดผิด
ซึ่งมันเกิดขึ้นได้เป็นประจำใช่ไหมจ๊ะ
ใช่ครับฮัลโหลสวัสดีครับ
Hi,
Where are you?
I'm at the street Rashada.
The pin is wrong now. I'm in มักกะสัน
Oh, really? Oh gosh, I'm so sorry about that. I didn't realize the pin was wrong.
อ๋อโอเคโอเค See you เอ่อ The Street รัชดา
See you. Thanks.
เขาอยู่ที่ The Street รัชดา
อ้าวแล้วมาปักอะไรตรงนี้
เขาน่าจะผิดแหละเขาไม่ใช่คนไทยนี่ใช่ไหมครับ
ลูก ใช่ครับ
ซึ่งเมื่อกี้ลูกค้าเป็นคนต่างชาติเหรอ
ใช่ครับ
แต่ซึ่งเธอก็สามารถที่จะพูดคุยกับเขาได้
ใช่ครับ ผมสามารถพูดคุยกับเขาได้เลยครับ เพราะว่าทาง Grab เนี่ยมี Grab Academy ครับผมที่คอย train ให้พวกผมเนี่ยเวลาเจอลูกค้าต่างชาติอาอาจจะปักหมุดผิดอย่างเงี้ยครับผมก็สามารถตอบคำถามได้
อ่ะโอเค เดี๋ยวเขาจะรอนานนะคะเดอะสตรีทรัชดา
ตรงนี้ครับพี่ใช่ครับ
ไปก่อนนะเจอกันเดอะสตรีทนะ นั่นนั่นนั่นโอ้ยไปแล้วนั่นโอ้โหเหงื่อออกเต็มหลังเลยแม่คุณ
อ๋ออืมเมื่อกี้พี่เขาเก่งมากเลยนะปะปีเขาแบบพูดภาษาอังกฤษแบบว่าสื่อสารได้อะไรเงี้ยทำไมเป็นอย่างงี้นะทำไมเป็นอย่างงี้นะ
อืม ใช่ เก่ง เก่ง ทำไมแบบนี้ อันนี้ไม่ใช่ภาษาอังกฤษอันนี้เสียงเพี้ยนเฉยๆ
อ๋อเหรอ อ๋อ อ๋อโอเค
แต่ตอนแรกจะสงสารยายเหมือนกันนะแต่ตอนนี้เห็นเหมือนเขาชอบแล้วแบบ
ใช่เขาดู happy เป็นไงบ้างยาย
ก็เลยแบบ เหนื่อยไหมล่ะ
เหนื่อยไหม
ธรรมดานะ นั่งเฉยๆไม่ได้ขับอ่ะ
อะไรนะ
ก็หาลูกค้าก่อนนะครับ Hello I'm here at the street รัชดา
ค่ะ ค่ะ
เดี๋ยวผมขอกระเป๋าด้วยนะครับ
อ่ะได้ค่ะ
ได้
ขอบคุณนะครับ Thank you
ขอบคุณครับ
เฮ้ยพี่เวฟสวัสดีครับพี่เวฟทำไมไม่พูดภาษาไทยอ่ะ
ด้วยความเคยชินนะครับ
โอ้โห่
ใช เขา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 พูดภาษาอังกฤษมาเราก็เลยไปตอบกลับอะไรอย่างเงี้ย
อ๋อ
ใช่
เราก็สามารถพูดได้เนาะฉันพูดภาษาไทยได้นะคะ แต่ว่าน้องเขาก็สื่อสารรู้เรื่องถูกไหม
เออวันน้องสื่อสารเก่งมากเพราะอะไรรู้ไหมพี่เวฟเราเนี่ยเป็นเจ้าของร้านอาหาร
เก่งมากเลยครับเก่งมาก
นั่นสิ
แท้ๆทำไมสั่งแกร็บ
อันนี้ครับพอดีว่าวันนี้อยากจะกินผัดไทยครับพอดีว่าปกติร้านอาหารเป็นร้านอาหารจีนนะครับโอ้น่ากิน
อ๋อ
แล้วเป็นเจ้าดังได้ไงเป็นเจ้าดังด้วย
มาก ครับผม
อ่ะโอเค
ไหนๆก็คือทานให้อร่อยนะคะพี่เวฟค่ะ
ขอบคุณมากคร
ขอบคุณนะครับพี่เวฟครับ
ับขอบคุณครับขอบคุณมากครับ
อ่ะสำเร็จลุล่วงภารกิจของฉันก็คือทำได้ดีมากจ้ะ
ดีมาก เก่งสุดๆเลย
ยังไงต้องขอบคุณน้องพีด้วยนะคะแล้วก็จริงๆเป็นแรงบันดาลใจให้กับหลายๆคนเห็นเลยว่าจริงๆแล้วภาษาอังกฤษไม่ยากแล้วก็ที่สำคัญก็คือใจมันสู้มันมีคน
ขอบคุณครับขอบคุณครับ ขอบคุณครับขอบคุณครับ
support เราอยู่แล้ว
อื
นี่นะคะเหมือน
ม
Grab ก็ support เราเรื่องความรู้ใช่ไหมแบรนด์ก็ช่วยเหลือเราในเรื่องของพลังฮึบพลังใจนะคะวันนี้เพราะฉะนั้นต้องฮึบหน่อยนะคะ
ครับ
Grab ร่วมกับแบรนด์ซุปไก่สกัดนะคะมอบ
ขอบคุณคร
แบรนด์ซุปไก่สักัดให้กับน้อง
บ
เย้
พีนะคะ ไปดื่มเพิ่มพลังฮึบกัน
ขอบคุณครับ
ฮึบ ฮึบฮึบฮึบ เฮ้ bye bye นะจ๊ะ bye bye ใครอ่ะ
ไม่รู้ไม่ไปตามยาย
ไม่รู้
อ่ะวันนี้เป็นยังไงบ้าง ได้เข้าไปคลุกคลีแล้วก็ไปลองดูว่า
เออ
Grab ในส่วนต่างๆ เขาทำงานกันอย่างไร
ของออฟเนี่ย mission แรกเลยนะครับก็ได้ออกไปทำอะไรที่ตัวเองไม่เคยทำเช่นไป
เออ
นั่งคุยกับพี่แกร็บแล้วก็บอกให้พี่แกร็บร้องเพลงให้ฟังเอออะไรประมาณนี้ก็สนุกดีครับแต่ผมว่าการขับ
เออ
Grab เนี่ยก็ถือว่าเป็นอาชีพที่สามารถเลี้ยงครอบครัวได้เลยนะแต่ว่า
จริง
มันไม่ใช่เรื่องง่ายเลยเพราะว่าแต่ละวันเนี่ยเราจะเจอสภาพอากาศไม่เหมือนกันสภาพการจราจรไม่เหมือนกันหรือว่าไปรับอาหารหรืออะไรแบบนี้มันดูแบบขึ้นอยู่กับสิ่งที่เราต้องไปเจอในแต่ละวันแต่ละวันไม่เหมือนกันเลยยาก
ต้อง ลูกค้าจะแบบเจออารมณ์ไหนมาก็ไม่รู้ได้อ่ะก็สู้ๆนะคะ
ใช่ สู้ๆทุกคน
ใช่ครับ
และยังมีความกดดันอีกที่ต้องทำงานแข่งกับเวลาทุกวันทุกวันอย่างเงี้ย บางทีคนที่เขาแบบเครียดหรือว่าอยากให้อาหารไปเร็วที่สุดอ่ะเฮ้ยเขาก็กดดันตัวเองเหมือนกันนะ
ต้อง
ก็ต้องขอขอบคุณนะครับพี่พี่แก๊ปนะครับที่ทำให้เราเนี่ยได้อิ่มท้องนะครับอยู่บ้านอย่างสบาย หรือเดินทางไปไหนมาไหนสะดวกมากขึ้นด้วยนะครับ
ได้เลยค่ะณจุดนี้นะคะตอนนี้เนี่ยทาง
ครับ
Grab เขาก็กำลังมีแคมเปญร่วมกับแบรนด์ซุปไก่สกัดนะคะซึ่งเราจะชวนคุณผู้ชมนะคะมาแชร์เรื่องราวดีๆหรือแบ่งปันข้อความที่ส่งต่อกำลังใจโพสต์ให้กับพี่ๆ Grab พร้อมกับแฮชแท็กฮึบแล้วไปต่อ
อ่า
นะคะแล้วก็โพสต์ลงโซเชียลมีเดียของคุณนะคะซึ่งข้อความของคุณเนี่ยก็จะเปลี่ยนไปเป็นแบรนด์ซุปไก่สกัดนะคะส่งต่อให้กับพี่ๆ Grab ทั่วประเทศให้เขาได้ดื่มให้มีทั้งพลังกายแล้วก็พลังใจสู้ๆไปพร้อมกันนะคะส่งกันเข้าไปเยอะๆนะคะ
เยี่ยมไปเล ย รอตามกิจกรรมดีๆกับพวกเรานะครับที่ แฮชแท็ก ออฟ กัน x Grab นะครับ
แล้วมาสนุกกับพวกเราแน่นอนครับ
วันนี้ขอบพระคุณด้วยนะคะสำหรับสถานที่ต่างๆนานานะคะสถานีบริการน้ำมันเอสโซสาขาพระรามสี่ค่ะศูนย์การค้าเดอะสตรีทรัชดาค่ะร้านดองดองดองกี่ศูนย์การค้าดองกี่มอลล์ทองหล่อขอบคุณเอากับกันด้วยที่ช่วยคุณยายมานะคะ
ขอบคุณเหมือนกันนะครับ และวันนี้นะครับพวกเราสามคนนะครับก็ขอขอบคุณพี่ๆ Grab ทุกคนด้วยนะครับผมที่ทำงานกันอย่างตั้งใจเต็มที่มากๆเลยนะครับขอบคุณนะคร
ขอบคุณครัับ
บ
ครับ บ๊ายบาย
แล้วเจอกันใหม่นะ
บ๊ายบายบ๊ายบายค่ะบ๊ายบายค่ะ